ตำส้มใช่ไหมคะ ตำส้มหรือตำแจ่ว
ตำส้มบักหุ่ง
ตำส้มบักหุ่งค่ะ
ส้มตำ
แม่ครัว แม่ครัว
ปลาบ่เอาสิ ปลาเอาไว้เพิ่นโลด เพิ่นสิกิน ยายบ่กินแล้ว แววซั่น ข้าวเหนียวแววซั่น บอกว่าจะมาเก็บ
อาหารเที่ยงค่ะ ตำส้มต้มบักหอยพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา
ปลาทอดล่ะ ไม่จุว่าอีหยัง
อันนี้ปลาทอดค่ะ
ผู้ใดเขาก็
ตำส้มต้มบักหอย แล้วก็ปลาทอดนะคะ
แห้งๆ สิผู้ใดสิคิดว่าปลาต้มเนาะ
เนาะ กะย้านเพิ่นว่าปลาต้มนี่ล่ะ
โอ้ย
เนาะ
เงือดหลาย
เงือดหลายค่ะ ผงนัวใส่ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ย เจ้าคือกล้าจับมีดสองคม คือบ่มีดบาง
อันนี้นะ
โจกอันนั้นจริงๆ นะ พ่อไม่ได้ซื้อมา
เอา ส้มตำเลย
เออ นั่งถ่ายเว้ย เพราะตอนนั้นอยากตำส้มตำว่ะ
พี่
ถ่ายด้วยนะ
ยัง ปลาทอด
ล่างเลยสิ
บ่ ขี้คร้านหลายครก เอาตรงนี้ก่อน
บ่กินดอก ลดหุ่น ย่านแทงไฮโลบ่ถืกมื้อแลงน่ะ
อันนี้บ่ค่อยถึงกับเผ็ดแท้
ๆ ข้อยจกให้พ่อใหญ่ภาพ 100
<laughs>
อร่อย
เนาะ หอมหอมค่ะ หอม
เขย่าไฮโลจะ
อร่อยมาก
หอมห่วยๆ เลยนะคะ หอมห่วยๆ พี่น้อง
ที่ร้านไปอุดก้นเพิ่นน่ะ
เป็นตาแซ่บนะคะ
พูดมันก็บ่ดังหรอก เขย่าเนี้ยไปก็บ่ได้ยินเสียง เอาอันดินน้ำมัน เออ แม่น มันป้องกันบ่ให้เขาลิ้น
เฮ็ดให้สดชื่นหน่อยเนาะ ตำส้มยามมื้อเว็น
มาจูบมาเด้อพี่น้องเด้อ
ตำส้มต้มบักหอย
ต้มบักหอย แซ่บแซ่บ ทอดปลาแห้งพี่น้อง
บึบ แซ่บบ่
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เพื่อนมานั่ง
อร่อย
หาลางคนก็ค่ะ <laughs> จัดหม่องนั่ง
ช่วงเหี่ยวเอเลเราผัก
มาว่าเจ้าสิมานั่งนำบ่